สวัสดีมวลสมาชิกไลออนสากลทุกท่าน วันนี้ขอนำเรื่องราวดีๆใน Learning Center ในหัวข้อ Conflict Resolution ในโครงสร้างของเขาจะประกอบด้วยภาพรวมของการแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง สาเหตุทั่วไปของความขัดแย้ง แนวทางการจัดการความขัดแย้ง รูปแบบของการจัดการความขัดแย้ง การเลือกใช้วิธีที่เหมาะสมเพื่อขจัดความขัดแย้ง แนวทางและความร่วมมือในการจัดการ โดยโมดูลนี้จะมีวัตถุประสงค์คือระบุสาเหตุของความขัดแย้ง ตระหนักถึงวิธีการของการจัดการความขัดแย้ง ระบุเวลาที่เหมาะสมในการใช้วิธีการต่างๆ รูปแบบต่างๆ ใช้วิธีความร่วมมือกันเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้น ความขัดแย้งมันเกิดขึ้นสำหรับเราในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าคุณจะอยู่ในองค์กรใดก็ตาม จะต้องมีความขัดแย้งเกิดขึ้นที่นั่นตลอด เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นต้องเรียนรู้และอยู่กับสิ่งนี้ให้ได้ สิ่งแรกเลย ความขัดแย้งไม่สามารถที่จะควบคุมหรือป้องกันไม่ให้มันเกิดได้ ความขัดแย้งจะนำไปสู่การเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับความเติมเต็มความต้องการ ความรู้สึกและอารมณ์ของผู้อื่น ความขัดแย้งแก้ไขได้และควรที่จะแก้ไข เรามาเล็งเห็นสาเหตุทั่วไปของความขัดแย้งกันบ้าง สิ่งแรกเลย ความสนใจหรือค่านิยมที่เกิดขึ้นในหมู่ชนนั้น ไม่ต้องการพบเจอกับคู่กรณี อำนาจสิทธิของเราถูกท้าทายในที่ประชุมหรือในที่สาธารณะ และอันดับสุดท้ายคือการเข้าใจผิดกันนั่นเอง เรามาดูแนวทางของการจัดการความขัดแย้งกันบ้าง แนวทางของการจัดการขัดแย้งที่ควรหลีกเลี่ยง ฉันแพ้คุณก็แพ้ แนวทางการจัดการขัดแย้งแบบครอบงำ แบบนี้จะเป็นแบบว่าฉันชนะและคุณแพ้ แนวทางการจัดการขัดแย้งแบบที่พัก แบบนี้หมายความว่าคุณชนะแต่ฉันแพ้ แนวทางการจัดการขัดแย้งแบบประนีประนอม คุณชนะ ผมก็ชนะ แนวทางการจัดการขัดแย้งแบบร่วมมือกัน คุณก็ชนะ ผมก็ชนะ อันนี้จะทำให้ทุกคนเนี่ยฮะเกิดมีความสุขและสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้ต่อไป มาดูรูปแบบของการจัดความขัดแย้งที่มันเหมาะสมบ้าง รูปแบบของการจัดความขัดแย้งแบบหลีกเลี่ยง เป็นรูปแบบที่เป็นปฏิกิริยาต่อปัญหาที่ไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหา เหมาะสำหรับจะเกิดผลลบเมื่อเกิดการเผชิญหน้ากัน และรูปแบบการขัดแย้งแบบครอบงำเป็นวิธีการสร้างความมั่นใจให้กับตัวคุณเอง ควรนำมาใช้เมื่อต้องมีการตัดสินใจอะไรแบบเร่งด่วนกระทันหัน การทำแบบนี้อาจจะทำให้คุณสูญเสียความสัมพันธ์กับเพื่อนสมาชิกบ้าง รูปแบบการจัดการขัดแย้งแบบที่พัก ยังพอสามารถที่จะร่วมงานทำกับคนอื่นได้บ้าง เป็นรูปแบบที่มีประสิทธิภาพ เมื่อเป็นปัญหาที่สำคัญสำคัญ คุณจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องสละเป้าหมายของคุณบางสิ่งบางอย่าง เพื่อรักษาความสัมพันธ์อันดีงามของสมาชิก รูปแบบการจัดการขัดแย้งแบบประนีประนอม เหมาะสำหรับที่ไม่สามารถที่จะเข้าถึงฉันทามติ ถึงวิธีการแก้ไขปัญหาต่างๆ ให้มันสิ้นสุดสำเร็จลงในตอนนั้น การบริหารความขัดแย้ง ด้วยวิธีความร่วมมือกัน แบบนี้จะมีประสิทธิภาพสูงสุดในการทำงานร่วมกัน การบริหารความขัดแย้งจำเป็นจะต้องใช้แนวคิดที่มีความผสมผสานกัน ต้องมีความมุ่งมั่น ต้องมีความตั้งใจจริง เพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายกันสำหรับผู้ที่ร่วมกิจกรรมหรือร่วมทำงานร่วมกัน แนวทางการทำงานร่วมกันเป็นรูปแบบการจัดการขัดแย้งที่ได้ทั้งสองฝ่าย ได้ผลลัพธ์ได้ประโยชน์ร่วมกัน ในขั้นตอนนี้จะมีทั้งหมด เจ็ด ขั้นตอน ขั้นตอนแรกคือลบอารมณ์ของตัวเอง ขั้นตอนที่สอง พิจารณาความแตกต่างที่มีอยู่ร่วมกัน ขั้นตอนที่สาม ตั้งเป้าหมายร่วมกัน ขั้นตอนที่สี่ ระดมความคิด ขั้นตอนที่ห้า เลือกใช้วิธีการแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุด ขั้นตอนที่หก ดำเนินการ และขั้นตอนสุดท้าย ประเมินและเรียนรู้กับปัญหาที่เกิดขึ้น และเนี่ยครับ เป็นสิ่งที่น่าเรียนรู้ น่าต่อยอด และน่าฝึกฝนเป็นอย่างยิ่งสำหรับขบวนการการขจัดความขัดแย้งของโปรแกรมใน Learning Center มีเนื้อหามากมาย มีข้อมูลเชิงลึกมากมาย ที่อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านนะครับ เข้าไปทบทวน เข้าไปเรียนรู้ เพื่อที่จะได้เอามาทำงานในรูปแบบขององค์กรที่มีประสิทธิภาพ และสร้างความสามัคคีเกิดขึ้นในหมู่คณะของท่านเอง สวัสดี